สวัสดีครับ มาชมทุเรียนในป่ายางกันครับโซนนี้อยู่ในป่ายางครับ ปลูกแซมต้นยางที่มันตายครับ เอาเบิ้งใบเขาครับ อายุเขาก็สามปีเศษๆครับ นี่ครับได้ประมาณนี้ เขาใหญ่จักหน่อยต้นยางก็ที่ทยอยเอาออกแล้วครับ ไอ้ต้นที่มันใกล้ต้นทุเรียนเนาะครับเนาะ ครับก็ได้ประมาณนี้ครับ ทุเรียนมือใหม่ครับลองผิดลองถูก แรกๆเอามาลงสามสิบต้นตายไปครึ่งนึงครับแต่ก็บ่ยอม เอามาปลูกใหม่ ความรู้เขาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันก็เลยรอดไม้นะครับ พลิกแพลงเอาครับ ก็ เขาเบิ้ง YouTube ครับช่องนั่นช่องนี้ จับมาผสมผสานกันครับเดี๋ยวก็รู้เองครับ นี่ครับได้ประมาณนี้ ต้นนี้ฝนที่แล้วก็น้ำท่วมโคนเอาครับใบร่วงเบิดเลยเหลืออยู่สี่ห้าใบ ก็เลยเอาไตฟูโนมาลาดเขาสามสี่เที่ยครับ แทงยอดออกมาแล้วก็ได้ประมาณนี้ครับ ครับต้นนี้เป็นกิ่งกระโดงครับ กิ่งกระโดงนี่ที่ดูดีแน่ครับ กิ่งเขาออกทุกทิศทางครับ นี่ครับ ปีที่แล้วก็เหยียบบ่รอดครับโดนหนาวครับใบร่วงเบิดเลย ปีนี้เขาก็ฟื้นโตได้ปีนี้บ่หนาวแห้งแล้วครับเนาะเขาบ่นอกหนาว ปีที่แล้วนอกหนาวครับ ฝนหยุดตกหนาวมาเลยครับปีที่แล้ว โดยเฉพาะบ้านผมเจอแปดองศาครับฝนหยุดตก น้ำใต้พื้นบ่ทันแห้งเลยครับใบร่วงเลยครับทุเรียนเหลียงร่วงเลยครับ ระบบรากเขาหากินบ่ได้เนาะครับเนาะขนาวจัด ยิ่งมีน้ำใต้พื้นหลายพร้อมก็ยิ่งแล้วเลย นี่เราปัญหาอี ปัญหาไอ้บ้านเฮาครับอีสานบ้านเฮา เวลาหนาวหนาวจัดเวลาแล้งก็แล้งจัด ทุเรียนบ้านเฮามันเลยชะงัก ไงซ่าครับ ส่วนมากมันใหญ่ดีเฉพาะหน้าฝนครับบ้านเฮา ครับก็ได้ประมาณนี้ครับ ส่วนปุ๋ยตอนน้อยๆผมก็ ที่ใส่ยี่สิบห้าเจ็ดครับ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดสลับกับอินทรีย์ล้วนครับ ทางใบก็เป็นชีวภาพครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ พอใหญ่ขึ้นมาสักพักนึงครับระยะนี้แหละครับผมที่เปลี่ยนเป็นไส้สูตรเสมอครับ เพราะผมต้องการกิ่งก้านให้มันอวบให้มันใหญ่ครับ ถ้ายี่ห้าเจ็ดเจ็ดนี่ในความคิดผมว่า ฉัดแต่ละฉัด มันออกมายาวโพดครับ กิ่งก้านบ่ได้มันสิย่อยเอ่อที่อ่าผอมเกินครับ ยาวเกิน ผมเลยเปลี่ยนมาใส่สูตรเสมอครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับต้นนี้ดูดีแน่ครับ นี่ครับ ลองๆไปครับปลูกทุเรียนมือใหม่ ปลูกไปปลูกมาพลิกแพงเอาครับ เบิ่งช่องนั่นช่องนี้ช่องใด ดีก็จับตัวนั่นไว้ช่องใดบ่ดีก็ปัดไป นี่ครับได้ประมาณนี้ครับ